มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซนอลเผยกับสื่อหลังมีภาพที่ตัวเองไปคุยกับแอรอน แรมเดล ในเกมที่ปืนใหญ่ชนะเซาแฮมป์ตัน แอรอน แรมเดลในด่านเซาแฮมป์ตันคืนถิ่นเอมิเรตสเตเดียมอีกครั้งด้วยความซาบซึ้งจนน้ำตาไหล ตอนช่วงระหว่างการอบอุ่นร่างกายก่อนเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากบรรดาแฟนๆเดอะกันเนอร์ที่ตะโกนเรียกชื่อช่วงท้ายเกมซึ่งตอนสิ้นเสียงนกหวีดการแข่งขันแรมเดลได้มีการพูดคุยกับมิเกล อาร์เตต้าอดีตเจ้านายเก่า รวมถึงดาบิด รายามือหนึ่งอาร์เซนอลตอนนี้ ต่อเรื่องดังกล่าวกุนซือสเปนิชถูกถามถึงว่าพูดคุยอะไรกับแรมเดลบ้าง ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าผมอวยพรให้เขาโชคดีกับทุกๆอย่างและยินดีกับเขาในแนวทางที่พวกเขาเล่นเช่นกัน ทั้งนี้แรมเดลเคยลงเล่นให้อาร์เซนอลไปทั้งหมด แปดสิบเก้า นัดก่อนจะย้ายมาอยู่เซาแฮมป์ตันด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาทเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ